สวัสดีค่ะ มากินขนมเส้นหิวข้าวแห้ง ไปฮับให้ดีมาจากโรงเรียนแล้วกับ อือหือ บ่ได้ว่างมือเลย งานบ้านงานเรือนนี่ อืม มาค่ะ เฮ็ดน้ำยาขนมจีนไว้หลายมื้อแล้วแหละ มันบ่เบิดจักเทื่อ เพราะว่าเฮ็ดแนวอื่นไปเรื่อยๆ มากินนำกัน กินกับหมู่เจ้าทาง YouTube จักคราวแล้วก็สิไป ทางเฟซ <laughs> อืม อืมนัวอยู่คือเก่า น้ำยา ไก่ไหมน้ำยาไก่โคราช อืม ฮ้อนอยู่จ้ะ ไฮดีเอามาให้หม่าม้าช่วยก็ได้มาลูกมา หนูจะทำอะไรคะ หืม หนูจะทำอะไรคะลูก หืม ให้มาม่าได้พักในเถอะ เหนื่อย <laughs> เฮ็ดงานบ้านเหนื่อย ไปโรงเรียนก็บ่ค่อยมีเวลาไง เรียนตั้งแต่เช้าจนว่าถึงบ่ายสอง แล้วก็ต้องไปรับลูกอยู่โรงเรียน บ่ายสี่โมง โทรศัพท์นี่ก็เต็มไวไว memory ถ่ายรูปหลายอัดวิดีโอหลายมันเลยเต็ม อืม เดี๋ยวไปเล่นน้ำซุ่มทางเฟซก่อน <laughs> ไปอ่อนทางเฟซก่อนนะคะส่ำนี้กันนะคะบ๊ายบาย